อ่ะต่อไปครับทุกคนเรา จะเดินทางกันแล้ว ตอนนี้มันฝนเหมือนครึ้มๆใกล้จะตกครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงแล้ว เรา กินข้าวอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเดินทางไปยังพัทยา นะทุกคน โอเคไม่ได้มากไป
ต้น ตอนนี้เราอยู่จังหวัดอะไร
นี่อยู่ จันทบุรีครับ
ระยองแล้ว
พีเตอร์ เออ อันนี้มุ่งหน้าเข้าสู่ระยองไม่ไหวเจอป้ายเมื่อกี้ ก็จอดรอเพื่อนเซเว่นนะครับ ตอนแรกรีบขี่กันมาเพราะฝนจะตก ตอนนี้มาจอดรอเพื่อนก่อนนะ ตอนนี้รองเท้าผมพังแล้วเรียบร้อย แล้วใส่กาว เย้ เราขี่มาสักพักแล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวอีกประมาณ20 กิโลเราจะถึง พัทยานะครับ แล้วก็มาจอดรอเพื่อนเหมือนเดิมครับ ทิ้งห่างมาพอสมควร ง่วงมากครับเลยว่าจะจอดแวะปั๊ม สักครู่ อากาศมันร้อน ขี่ก็ไม่เร็วมากก็เลยง่วง รถเยอะครับเส้นพัทยาระยองพัทยาระยองชลบุรี รถเยอะอยู่ครับขับก็ระมัดระวัง นี่จะถึงแล้วเนี่ยข้างหน้าเป็นหาดแล้วหาดพัทยาครับ ใกล้จะถึงแล้วอีกแยกเดียว ตำรวจอะไรครับตำรวจเจ๊จะมาจับ แล้วเมื่อกี้ มาถึงพัทยา โอ้ แล้วเจอมาตรงปั๊ม วัยรุ่น ตอนนี้มาถึงพัทยาแล้วครับชายหาดพัทยานี่ สวยเลยร่มไม้เต็มแล้ว เรามานั่งเล่นกันสักพักครับเราจะ กำลังหาดูที่พักครับ ที่มันสามารถกางเต็นท์ได้ครับ เพราะเรามันสายกางเต็นท์อยู่แล้วให้นอนชิวๆมันก็ ไม่หนุกครับต้องแบบ ลำบากลงลำบากเลยครับเนี่ยหากันอยู่ ไม่ลำบากไม่ใช่สบายครับ
ใช่ครับ
แบบนอนแบบกลางทะเลกลางเหี้ยอะไรวะ หานอนกลางชายหาดแล้วให้น้ำพัดเข้ามาเงี้ยสนุกเลย หาที่พักกันอยู่ครับแต่พี่เขาแนะนำดีครับว่าให้ไปที่ไหนบ้าง ใครมาก็มาถามพี่เขาได้ครับที่ร้านอาหารเนี่ยเขาแนะนำดีครับ เกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะครับ ครับผม ครับผม ลองกับพี่ได้ละ เจมนั่นแหละ
ที่เราบอกเนี่ย คล้ายๆกัน
นี่ครับทุกคนตอนนี้เราได้ย้ายที่มาที่หาดจอมเทียนนะครับดู หาดนี้สวยมาก คือ ไอ้ที่พัทยามันจะมีเรือเต็มไปหมดเลยที่นี่แบบ ไม่มีนะครับ เรือมองแล้วโล่งตาสบายตาดีครับและแถมยังได้ดูวิวพระอาทิตย์ตกด้วยที่นี่ ทรายก็สวยครับ แต่ผมชอบทรายที่เกาะช้างมากกว่าอันนั้นสวยกว่าสำหรับผมนะ ครับก็ชาวต่างชาติมาเล่นเยอะครับ ก็ ใครมาเล่นก็สามารถแวะมาที่ครับได้นะครับหาดจอมเทียนในช่วงหน้าร้อนนี้ มาเล่นน้ำทะเลชิวๆครับ อาจจะดำกลับไปนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าได้มาเล่นน้ำคลายร้อน แล้วก็จะเดินชมเนี่ยเดินเลาะหาดไปเรื่อยครับ เป็นหาดที่น่าจะยาวมากครับแต่ก็เดินไปเรื่อยครับดูดิมันจะ มีอะไรให้ดูบ้างไม่แน่อาจจะไปเล่นเรือเขาด้วย นะแล้ว สวยดีครับ เฮ้ยครับ วิวริมทะเล หาดจอมเทียน อาทิตย์สวยมาก ครับ ถ้าเป็นที่อื่นเราก็โดดตุ้มตามไปแล้ว เราชอบแบบส่วนตัวอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เกยมาครบ สวยมากครับที่ เราขี่รถมาจากโอ้นู่นจันทบุรีครับ สวยมาก ลมโกกเย็นดีอะ คลื่นที่นี่แรงกว่าที่เกาะช้างด้วย ผมโคตรฟูเลยลมแรงจัด เดี๋ยวเราไปดู timelapse บรรยากาศของ หาดจอมเทียนกันนะครับไปดู สวัสดีครับตอนนี้ มืดแล้ว เราก็กำลังจะไปเดินเที่ยว รอบหาดจอมเทียนเลยนะครับตอนนี้ จะไปเดินหาอะไรกินหน่อยไปเดินหาดูแสงสีเสียงของที่นี่ครับ หรือไม่แน่อาจจะได้แจ็คพอตครับเฮ้ย แต่เราไม่ได้คิดเรื่องนั้นนะพวกเรามาชิวๆ ครับผม นะครับหาดก็ เมื่อคืนคนก็มานั่งริมหาดเยอะครับ แล้วก็ได้ feel อีกแบบกับการ แบบเที่ยวเขาอะไรเงี้ยครับ feel ทะเลมันก็เย็นลมเย็นพัดเข้าหาเรา โอเคเราจะไปเดินดูกัน go
อันนี้ตอนนี้เราจะไปไหนครับ
ไปไหนอ่ะ ไปไหน
ไปไหน
ไปหา street สักอย่าง street food street food ครับ
ไม่ใช่
หาของกิน หลังจากเดินมา3 โลไม่เจอหาอะไรเลย
โทรหาคนไหน
นี่เขาเดินหนีเลย เขาเดินออกไปแล้วเนี่ย
เขากลัว เขาออกไปแล้ว
เดินออกไปแล้ว
เขาจ่ายตังค์ไปแล้วเขาส่งเขาไอ้ที่เขากลัวไอ้เจมไป
หืม
บ่าวนั่งหน้าแน่เสือ
ไม่ใช่
เดินออกไปแล้ว
ไป
ครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตึกนี่ตึกแหลมๆ2ตึกใหญ่ๆของ เมืองพัทยานะครับ หาดจอมเทียน เรากำลังจะมาหาของกินสตรีทฟู้ดแถวนี้ครับ ริมหาดเลย
อันนี้ ก็
ของกินสตรีทฟู้ดแบบอร่อยอร่อยเลยครับ
หันหน้ามางี้ดิ
ครับ มันก็ โอเคนะครับแถวนี้
เรานั่งรถมากี่บาท
รถสองแถวมาคนละ20 บาทครับ แล้วก็ที่นี่ก็บรรยากาศดีครับ โอเค เมืองก็สวยครับ นะ โอเคไหม โอเคเลยโอเคเลย
เอ้า
ไม่เอาไม่เอา ครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปหาของกินครับ ไปดูกันว่ามันมีอะไรกินบ้างที่นี่ คือตอนนี้เรา หาอะไรรองท้องนะครับกะเพรานี่ถ้วยละ25 บาทครับก็ถือว่าถูกนะสำหรับผม เพราะเราไปกินตามเกาะตามชายหาดนี่ก็คือ50-60 บาทครับ เพื่อนก็จัดกันมาคนละกระป๋องเอ้ย
กระป๋อง
คนละถ้วย โอเคครับ
อยู่รอดแล้วครับวันนี้
ครับของท้องก่อนอาจจะกินพวกของทะเลบ้างครับ มาทะเลทั้งที
เช่นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ
<laughs> น้ำปลาครับของทะเล
ป่า
ครับครับ เอาไปกินกันก่อนละ
ไม่เจอหมึกซาซิมิ ไม่เจอหมึกช็อตเป็นไงมั่ง
ใช่ เสียใจ
เฟ
ไม่ขาย
ลอยากกลับบ้านแล้วคิดถึงแฟน
อ้าวซิงเกิล พูดถึงเรื่องที่พัก ทุกคนครับตอนนี้ที่พัก ของพวกเราชาวสะบะกรื๋ยก็คือได้แล้วครับมี ที่เราช่วยครับหาที่พักให้ฟรีครับเราได้ไม่ต้องนอนกลางหาดทรายที่นี่ครับ ก็ถือว่าโอเคครับน่าจะเป็นบ้านพักนะเป็นห้องให้พวกเรามีเตียงให้ก็น่าจะโอเคครับ เดี๋ยวเราพาไปดูสถานที่ที่เราจะไปพักกันก็ถือว่าได้ฝาก ที่นอนเขาคืนนึง ฝากชีวิตไว้เขาคืนนึงครับขอบคุณพี่เปรมครับ ในช่องอีเปรมไปไหนครับ
ฝากกดติดตามด้วย
ฝากกดติดตามด้วยครับ
ตรงไหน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 
ติดตามตรงนี้ครับนี่ อีเปรมไปไหนครับ ที่เขาช่วยเราทุกอย่างครับในการมาทริปนี้ ครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูที่พักกัน ไป go
อ่ะ ถ่ายแล้ว
สวัสดีครับ อันนี้เราคือได้สถานที่นอนแล้วครับที่นี่ ซึ่งเป็นบ้านของ
พี่นุ่น
พี่นุ่นครับ เป็นเพื่อนของพี่สาวพี่ชายเรา พี่เบล
เออ คุณพัตกร
ของเพื่อนของคุณนายภาสกรครับ โอ้โหขอบคุณพี่ครับที่ให้ที่อยู่เราในวันนี้ครับงั้นเราก็อาจจะไปนอนอยู่หาดทรายครับ <laughs> ผมขอบคุณครับก็น่าจะไม่รู้จะพูดอะไรเพื่อน
อาหารเช้าวันนี้
ทำไมครับท่านผู้ชม
เวลากูเรียกครับแป๊บนี่ครับ ทุกคนตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ เราก็อาบน้ำก็เตรียมตัวจะกินข้าวครับ แล้วก็จะเดินทางกลับต่อไปเรื่อยๆครับ
เป้าหมายของวันนี้
หอนี้ก็ไม่มีครับ ก็ขี่ไปเรื่อยๆก็ขี่กลับไปทางจังหวัดกำแพงเพชรแล้วครับ ถึงที่ไหนก็คงต้องหาที่นอนที่นั่นครับ หรือไม่ก็อาจจะถึง แต่ผมว่าไม่น่าถึงนะ ถึงนะ
ไม่ถึง
นะแล้วถึง
ไม่ถึง
ก็ขี่
มัน ถึงได้แต่เราจะไม่ถึง
ถ้าถึงมันจะอันนี้ไปครับ มันจะบีบไปเราก็ขี่ไปเรื่อยๆตามสไตล์พวกเราครับค่ำไหนเราก็คงต้องนอนนั่นครับสำหรับคลิปนี้